อ่ะข้อที่ 15 ข้อรองสุดท้ายนะครับ จริงๆ ข้อสุดท้ายที่ซ้ำไปนะครับสำหรับนี้เพราะว่าครูตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า ในการติวครั้งนี้นะครับ คุณครูคนนี้จะสอนโจทย์เรื่องแคลคูลัสอยู่ 15 ข้อ แต่ว่านะครับจะมีโจทย์พิเศษนะอีกหนึ่งข้อไอ้ข้อนี้จะเป็นข้อพิเศษมาวัดไหวพริบกันมากกว่าว่า นักเรียนจะสามารถทำได้หรือไม่ เดี๋ยวครูจะสอนต่อจากข้อนี้นะครับ เอาเป็นว่าเอาข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ก่อนนะคือข้อที่ 15 นะครับ ข้อที่ 15 นะครับถามว่ากำหนดให้ y เท่ากับ f(x) เป็นสมการเส้นโค้งที่มีความชันที่จุด x y ใดๆ เท่ากับ 3x บวก a นะครับ เมื่อ a เป็นจำนวนจริง ถ้าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้ครับจาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 2 จะเท่ากับ 2 เท่าของพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งจาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 1 และคำถามของครูก็คือว่า f 3ลบ f 2คืออะไร นี่คือคำถามกันนะครับ อ่ะโอเค มาค่อยๆแกะนะ เขาบอกว่า yfx นะครับ yfx เนี่ยจะมีความชันเป็น 3x บวก a ความชันครูพูดหลายครั้งแล้วว่ามันคือการหาอนุพันธ์ของ f(x) ก็คือ f x f prime x ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นครับนักเรียนจะได้ว่า f prime x ของเราเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 3x บวก a ถูกไหม ถ้าเราอยากรู้ f(x) นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงเราก็ทำการอินทิเกรตเข้าไป อินทิเกรต f(x) ง่ายนิดเดียวก็คืออินทิเกรตตัว 3x ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น x กำลัง 3x กำลัง2ส่วน2นะ 3x กำลัง2ส่วน2อินทิเกรตตัว a ก็ได้ออกมาเป็นอะไรครับ บวก ax อย่าลืมอินทิเกรตครั้งอย่าลืมบวกเข้าที่ c เสมอ นี่คือกฎเหล็กนะครับ นี่คือกฎเหล็กนะ ทีนี้มันมีเงื่อนไขเติมเข้ามาอีกครับนักเรียน เขาบอกไว้ว่า พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง f(x) จาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 2 จะมีค่าเป็น 2 เท่าของพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งจาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 1 มันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราจะทำการหาพื้นที่ การหาพื้นที่ปิดล้อมกราฟเนี่ยนะ เราจะใช้เรื่องของอินทิเกรตช่วยในการพิจารณากัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการประยุกต์ใช้ของการอินทิเกรตนะครับ อ่ะทำเลยเป็นการไม่เสียเวลากันนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะได้ออกมาเป็นอินทิเกรตตั้งแต่เท่าไหร่ครับ 0 ถึง 2 ของ f x dx จะเป็น 2 เท่านะครับของอินทิเกรตตั้งแต่ 0 ถึง 1 f x dx นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ f(x) เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันคือ 3 ส่วน 2 x กำลัง 2 บวก ax บวก c ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครูก็ขออนุญาตทำการอินทิเกรตเลยนะครับ อ่ะ ขออินทิเกรต f(x) dx ให้เราดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อินทิเกรต f(x) dx จะไม่ใส่ค่าอะไรนะ จะได้ว่ามันคือ 1ส่วน2 x กำลัง3นะครับ1 2 x กำลัง3นะ บวกกับ a ส่วน2 x กำลัง2บวก cx อย่าลืมค่าคงที่ c ใช้แล้วต้องเป็น d log บ้างนะครับอ่ะจากนั้นเราทำการแทนค่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มาช้าๆกันนะครับ จะได้ว่าถ้าเกิดเราแทน x เป็น 2 เข้าไปใช่ป่ะนักเรียนจะได้ว่ามันคือ2กำลัง3เป็น8 8หารด้วย2คือ4นะครับ คือ 4 นะ แล้วก็บวกกับ2กำลัง2คือ 4 4หารด้วย2คือ 2 บวกกับ 2a นะครับ บวกกับ 2c บวกกับ d log นะนี่คือถ้าเราแทนเป็น 2 เข้าไปนะ ถ้าเกิดเราแทนเป็น 0เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ตัว d นะครับ ก็คือลบทิ้งด้วย d นะ เท่ากับอะไรครับ 2 เท่าของอินทิเกรตตั้งแต่ 0 ถึง 1 เนาะ เราแทนเป็น 1 ก่อน ได้เป็น 1 ส่วน 2 นะครับ บวกกับ a ส่วน 2 นะครับ บวกกับ c บวกกับ d อย่าลืมลบกับแทน x เป็น 0 ก็คือตัว d ตัวเดียวนะครับ ตัว d ตัวเดียวนะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าอะไรครับ จะเห็นได้ว่าถ้าบวก d ตรงนี้จะออกมาเป็นอะไรเอ่ย 4 บวก 2a บวก 2c นะครับ บวก d ลบ d สลายไม่เหลืออะไรเลย ตรงนี้ก็ออกมาเป็นอะไรครับ ออกมาเป็น เอา2กระจายคูณเข้าไปออกมาเป็น 1 บวก a บวก 2c นะครับ ลบ 2d นะครับ แล้วก็ลบกับ 2d เข้าไปนะ ตรงนี้ ก็เป็นประมาณทำนองนี้เนาะนะครับโทษทีตรงนี้ต้องเป็นบวก d ครับ นักเรียนครูเขียนผิด ตรงนี้เป็นบวก d นะ เป็น1ส่วน2บวก a ส่วน2บวก c บวก d ครูแทน x เป็น 1 เข้าไปเนาะอันนี้กระจาย 2 เจอบวก d เป็นบวก 2d 2 เจอลบ d คือลบ 2d 2d ลบ 2d สุดท้ายสลายไม่เหลืออะไรเลย จะเหลือเพียงแค่ c บวก 2a บวก 2c เท่ากับ1บวก a บวก 2c และโชคดีอีกหนึ่งอย่างนักเรียนที่ว่า อ้าว 2c 2c ก็ตัดกันอีก สุดท้ายจะเหลือเพียงแค่ c บวก 2a เท่ากับ1บวก a สุดท้ายจะเหลือว่า a จะเท่ากับลบ3นี้ไปโยกสมการเองนะ a ของเราได้เป็นลบ3นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ขอต่อหน้าถัดไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าหน้าตาของตัว fx หน้าตาของตัว fx จากของเดิมที่เรารู้ไว้ว่า fx ของเราคืออะไรครับ fx ของเราคือ3ส่วน2 x กำลัง2บวก ax บวก c เนี่ย แต่เรารู้แล้วว่า a ของเราคือลบ3ก็แทนเข้าไปเป็น3ส่วน2 x กำลัง2นะครับ ลบ 3x บวกกับ c ทีนี้นักเรียนคงถามให้ครู ผมจำเป็นต้องหา c ไหมครับหนูจำเป็นต้องหา c ไหมคะ ครูบอกเลยว่าไม่ต้องหาครับทำไมไม่ต้องหา ขออนุญาตเดินทางตามโจทย์เลยดีกว่า เดินทางตามโจทย์ โจทย์เขาถามว่า f3 ลบ f2 มีค่าเท่าไหร่ ครูก็แทนเลย ถ้าแทน x เป็น3นักเรียนจะได้ว่ามันคือ3ส่วน2คูณ3กำลัง2 3กำลัง2ได้9 3 9 27 เป็น 27ส่วน2นะครับ 27 ส่วน 2 นะ ลบกับ3คูณ3เป็น 9 บวกกับ c cat ที่ไม่มีอะไรให้แทน ลบกับ f 2แทน x เป็น 2 ครับ2กำลัง 2 4 3 4 12 12หารด้วย2คือ 6 นะครับ 3 2 6 ก็ลบ 6 เข้าไป แล้วก็บวกกับ c ที่ไม่มีอะไรให้แทนนักเรียนจะเห็นว่า c ลบ c สุดท้ายสลายไปเองครับ เห็นเป็นที่มาว่าครูไม่ต้องหา c ให้มันเมื่อย ที่เหลือครูก็คิดเลขเลยครับ เป็น 27 ส่วน 2 ลบก็และโชคดีอีกหนึ่งชั้นที่ว่า 6 ลบ 6 ก็ 0 กลายเป็นลบ 0 ไปเลย แสดงว่าเหลือแค่นี้ 27 ส่วน 2 ลบ 9 สุดท้ายคิดเลขครับคำตอบต้องได้ออกมาเป็น 9 ส่วน 2 หรือ 4.5 นั่นเองครับ เป็นคำตอบ เห็นไหม ข้อนี้ง่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะพลิกแพลงนะครับ หาความสัมพันธ์ระหว่างการอินทิเกรตระหว่างการ diff อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะขอให้ตั้งใจทำตั้งใจดูดีๆเนาะนะครับ นี่คือโจทย์ข้อที่ 15 ของแคลคูลัสเบื้องต้น แล้วก็จะเป็นการถือว่าจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของโจทย์ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูติวให้นักเรียนทำการสอบเก็บคะแนนกันนะครับผมเดี๋ยวข้อถัดไปข้อสุดท้ายครับข้อท้าทายก็อยากให้ดูแหละนะครับได้รู้ว่าไอ้โจทย์ท้าทายอย่างนี้บางทีเราก็สามารถใช้ความรู้ในเรื่องของแคลเบื้องต้นที่เรามีก็แก้โจทย์ยากๆได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโจทย์ท้าทายของครูจะทำอะไรในข้อถัดไปครับ